ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ณ บัดนี้คือวันเวลาแห่งพลังของความดี ที่ได้ถูกถ่ายทอดผ่านจินตนาการของการแสดง ในรูปแบบของการแปรแถวขบวนแบบมาร์ชชิ่ง ซึ่งการฝึกแปรแถวในลักษณะแบบมาร์ชชิ่งนี้ จะทำให้ผู้ฝึกแปรแถวในครั้งนี้ มีความสะอาด มีระเบียบวินัย เพียบพร้อมด้วยความสุภาพอ่อนโยน มีความตรงต่อเวลา และมีสมาธิ ณ บัดนี้ ขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงในชุด มาร์ชชิ่งความดี เพื่อสร้างความดีพื้นฐานห้าประการ
ราชวิทยาลัยอันใหญ่ยิ่ง งามเพลิดพริ้งคุณธรรมเลิศล้ำค่า ทั้งศาสินเลิศล้ำทางปัญญา มุ่งศึกษาวิทยาศาสตร์ให้ก้าวไกล ชูเชิดเทิดพระเกียรติแห่งเจ้าฟ้า องค์จุฬาภรณ์พระนามยิ่งใหญ่ เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ของชาติไทย ต้องเกริกไกลลือเรื่องประเทืองนาม สีแสกประเสริฐเจิดจ้าองค์ฟ้าดิน น้ำเงินมิ่งกษัตริยาฟ้าสยามมงคลสถิต อยู่คู่เขตคามปรากฏนามจุฬาภรณราชวิทยาลัย มุ่งส่งเสริมสร้างสรรค์จะลงชาติสร้างนักวิทยาศาสตร์ให้ยิ่งใหญ่ สร้างเกียรติยศชื่อเสียงให้เกรียงไกร นำชาติไทยก้าวหน้าชั่วฟ้าดิน
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
ความสะอาด หมายถึงความสะอาดของร่างกายเครื่องแต่งกายทรงผมและตลอดจนสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน
อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย
ความมีระเบียบ
ให้ได้ไกลในการศึกษาก้าวไกลสู่สากล
หมายถึงการเข้าแถว การจัดระเบียบแถวความพร้อมเพรียงการจัดอุปกรณ์สิ่งของต่างๆให้อยู่ในจำนวนที่นับง่ายหายรู้ดูงามตา
การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน สอนให้คนค้นพบตัวตน เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่
ความสุภาพ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทัน
หมายถึงกิริยามารยาทที่เรียบร้อย พูดจาไพเราะน่าฟัง วางตัวเหมาะสม
โลกที่เปลี่ยนไป
ถูกกาลเทศะ
มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน
ตรงต่อเวลา ทั้งก่อนและหลังการแสดงรวมถึงการตรงต่อเวลาในหน้าที่การงานอื่นๆ
ขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล
การมีสมาธิ
ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
คืออาการที่ใจตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง อาการที่ใจสงบรวมเป็นหนึ่งแน่วแน่อันจะก่อให้เกิดทั้งกำลังใจกำลังขวัญกำลังปัญญาและความสุขแก่ผู้ปฏิบัติในเวลาเดียวกัน
เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมันนาน
ด้วยความมุ่งมั่น
อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉัน
ด้วยความศรัทธา
ยึดมั่นไว้ในใจ
ด้วยเจตนามั่น ที่จะสรรสร้างความดีในครั้งนี้ให้เป็นที่ประจักษ์และดำรงอยู่คู่ความดีตลอดไป